สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องอ้ายแมนวนเกษตร วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมามาดูวิธีการทำปุ๋ยหมัก สูตรคนขี้เกียจนะครับ คือไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับ หมัก ข้างต้นไม้ไปเลย บางทีก็ ทำปุ๋ยหมักแบบทางนี้ก็ดีเหมือนกันครับ แต่เอาไปลดได้ เอาไปลดลดผสมน้ำลดได้ที่อื่นได้อีก แต่ว่าสำหรับถ้ามันมีเยอะแล้วก็ทำไม่ไหว ก็คือมีวัตถุดิบเยอะนะครับ ก็อยากจะเอามาต่อยอดให้มันได้ กับต้นไม้ของเราเลยไปทำกัน แบบสูตรแบบ มั่วๆนะครับ ที่ผมทำก็จะมี ข้างหลังนะจะมี ต้นไผ่นะครับ ผมจะใส่ต้นไผ่โดยทำกัน ปุ๋ยหมักแบบ หมักสดๆข้างๆต้นไปเลยนะครับ ไปดูนะครับวิธีทำของผมง่ายๆ วัสดุการทำปุ๋ยหมักของผมวันนี้ก็จะมีเศษอาหารที่เหลือจากที่ร้านนะครับ มันจะมี กาก ก๋วยเตี๋ยวหรือจะเป็นเศษข้าวเศษอาหารที่เรากินเหลือๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใบไม้ใบส้มพวกไอ้เปลือกส้ม กระดูกไก่ซี่โครงไก่หรืออะไรต่างๆครับที่มันเหลือในวัตถุดิบในบ้านของเรานะ ที่ไม่กินแล้วผักชีผักอะไรที่มันเศษที่มันเหลือนะ ปกติจะใช้การหมักด้วยน้ำ อี เอ็ม นะครับทำเป็นปุ๋ยในถังนั้นพอดีมันเต็มแล้ว มันไม่มีถังที่จะใส่แล้ว ใส่ เยอะแล้วปริมาณเยอะ แล้วก็จะเอามาทำเป็นต่อยอดก็คือ จะเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักข้างๆต้นไม้ ต้นไผ่นะครับ อันนี้จะเป็นไผ่ยักษ์นะครับ ไผ่ยักษ์ใจแอนที่ผมซื้อมาก็ ปีที่แล้วปลูกหนึ่งปีนะครับ มันก็จะมีการต่อยอดขึ้นมาแค่สองกิ่ง รู้สึกว่าจะไม่งามเท่าไหร่ ก็จะ ทำการหมักปุ๋ยให้มันกินข้างๆเลยนะครับ ผมขุดหลุมขึ้นมา แล้วก็จะมีระบบน้ำ ให้น้ำทั้งวัน ตามแดดมาก็มีน้ำนะครับ ผมทำการใส่โซลาร์เซลล์ วางระบบน้ำหยดมา ก็จะมี ขุดหลุมนะครับขุดหลุมให้มันกว้างสัก พอกับว่าอาหารลงได้นะ กว้างสักห้าสิบเซนลึกสักยี่สิบห้าหรือฟุตหนึ่งก็ได้ครับ ก็จะทำการหมัก ไปในนี้เลย ก็จะเอาเศษอาหารนะครับ เศษอาหารที่เรากินเหลือแล้วเทลงไปเลย แล้วก็มันจะมีน้ำ อี เอ็ม น้ำหมักที่ผมปล่อยมากับ สายน้ำหยดนี่นะครับ ปล่อยมานำปล่อยมากับ ระบบน้ำเลย เป็นน้ำหมัก อี เอ็ม น้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆที่เรารดน้ำต้นไม้ก็จะมา มากับน้ำแล้วก็จะมาไหลลง ลงบ่อ ที่เราขุดนะครับ หลุมหลุมหมักนะ มันก็จะเกิดการหมักหมมคิดว่ามันจะมีการหมักหมมแล้วก็จะ เป็นย่อยสลายแล้วก็จะให้รากไผ่มันเดินมาถึงก็จะทำการ ปรุงอาหารของมันโดยโดยตรงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปหาปุ๋ยมาใส่แล้ว แค่ขุดหลุมแล้วก็เอาเศษอาหารที่เรามีก็ใส่เข้าไปแล้วก็มีกากอ้อยที่ผมคั้น จากสวนครับที่เอามา เลยจากคั้นขายเสร็จแล้วก็เอามาใส่ห่มหน้าดินนะครับ ดูครับยางนาผมต้นหนึ่ง ไม่ถึงไม่ถึงปีนะครับ มันก็โตประมาณนี้ครับมันก็โตสมควรเลยแหละ ยางนาของผม มันจะมีต้นบางต้นที่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์ก็จะทำการ ปรับปรุงครับปรับปรุงดินบางดินบางช่วงบางดินมันก็จะแข็ง บางจุด มันจะมีดินแข็งดินอันนี้อยู่ ต้นตะไคร้ก็สวยงามเลยทีเดียว ต้นตะไคร้นะครับตะไคร้ก็งามเลยทีเดียวเพราะมีระบบน้ำหยดอยู่ใกล้ๆ เราไปดูกันครับว่ามันใส่ไปแล้วมันจะเป็นแบบไหนแล้ววิธีการต่อไปนะครับ นี่นะครับหลังจากเทเสร็จลงไปแล้วก็จะหมักแบบคนขี้เกียจนะครับ ไม่ต้องมีวิธีการไม่มีไอ สูตรอะไรมากมายครับ เทลงเลยครับ จากอาหารที่เรา กินแล้วเหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแตงโมหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เรา กินมาแล้วเนี่ยใส่ไปเลย แล้วก็จะเอาหญ้าคลุมนะครับหญ้าคลุมแล้วก็กากอ้อยหรือก็จะเป็น ใบอ้อยของเราเนี่ยหาวัสดุแถวๆนี้นะครับ พอมีน้ำที่เราลดมาเนี่ยมันก็จะมาเกิดการหมักหมมละคิดว่ามันจะมีการหมักหมมเพราะว่า น้ำไหลเข้าไปใน นี่มันก็จะมีความชุ่มชื้น แล้วก็จะย่อยไปในตัวนะครับมีไส้เดือนมีอะไรมากินมีนกมีหนูมีขี้อ่าขี้ไก่ขี้ ขี้นก มากินให้มันเรื่องธรรมชาติอะไรปล่อยให้ธรรมชาติมันจัดการของมันเลย เรามาดูครับว่าต้นไผ่ต้นนี้แล้วก็ต้นไม้ละแวกนี้ ใน ฤดูกาลต่อไปมันจะเป็นแบบไหนแล้วมันจะงามขนาดไหนนะครับ เป็นการทดลองนะครับ เป็นการทดลองเกษตรเกษตรแบบใหม่ ทำแบบคนขี้เกียจเนาะ ก็ง่ายๆเนาะไอ้ถังนี้ก็เป็นถังน้ำหมัก หมักอาหารนะก็สามารถที่ใช้ได้แล้วตัวนี้เราสามารถที่จะเอานำไปใช้ได้เลยเพราะว่า หมักได้หกเดือนแล้วตัวนี้ ก็เป็นน้ำหมักชนิดดีเลยผมก็สมส่วนมากผมก็จะเอาน้ำหมักในถังนี่พวกนี้แหละเอาไปใส่ในถัง อ่าปั๊มชักนู้นฝั่งนู้น ใส่ในถังอ่าพันลิตรนะฮะ ถังสีน้ำเงินนะแล้วก็ปล่อยมากับน้ำน้ำเลยน้ำปั๊มชัก ปล่อยมาด้วยกันผสมมาเลยแล้วก็มาตามสายท่อ พี อี ของเราตามสวนครับวิ่งรอบสวนเลย ก็จะทำการรดต้น อ้อยต้นอะไรไปด้วยกันนะครับอ้อยก็ตัดไปหลายชุดแล้ว คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเป็นแนวทางครับสำหรับคนที่ขี้เกียจ <laughs> สำหรับคนที่ขี้เกียจสำหรับคนที่ไม่อยากจะทำอะไรเยอะแยะคือ มีเศษอาหารหรืออะไรต่างๆที่เราในครัวเรือนแล้วเอามาทิ้งใส่ใน ป่าของเราดีกว่าให้มันเกิดประโยชน์นะครับดีกว่าเราเอาไป ทิ้งให้น้ำมันเสียหรือเอาไปทำทิ้งขยะเผาทิ้งเฉยๆนะครับก็เอามาทำแบบนี้ก็เป็นประโยชน์ ให้กับต้นไม้ของเราได้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่อง อ้ายแมน วนเกษตรนะครับ หรือเข้าไปติดตามในเพจช่องในเพจ Facebook นะครับ อ้ายแมน วนเกษตรเหมือนกันนะครับ ไปสอบถามหรือไปดูกันได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ